จริงๆแล้วในพรบฉบับนี้เนี่ยรู้สึกว่าแต่ละที่เขาจะมี นักกฎหมายแล้วก็กลุ่มทนายความอาสาที่เขาทำมานะครับเดี๋ยวตอนท้ายๆจะแชร์เรื่องของ checklist ให้ดูนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ว่าทำหรือยังทำหรือยังนะครับในวิธีการที่จะไปถึง PDPA ที่จะใช้งานจริงนะครับเจ้าหน้าที่ DPO ประจำจังหวัดเขามีพร้อมหมดแล้วนะครับในการที่จะให้คำแนะนำแล้วก็จะไปตรวจสอบในแต่ละบริษัทที่ดำเนินกิจกรรมเหล่านี้นะครับเข้าใจว่า effective หลังจากประกาศใช้ 6 เดือน นะครับหลังจากประกาศใช้ 6 เดือนเขาก็จะเริ่มลงตรวจสอบ การตรวจสอบมี 2 แบบนะครับตรวจสอบโดยที่บอกกล่าวล่วงหน้ากับ ตรวจสอบที่ไม่ได้อยู่ในแผนนะครับ ในระยะแรกๆก็อาจจะให้คำแนะนำแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าหลัง 6 เดือนไปแล้วถ้าใครยังไม่ทำเลยน่าจะมีเรื่องของการ ตักเตือนเกี่ยวกับเรื่องของในขั้นตอนการทำนะครับน่าจะเริ่มต้นตรงไหน นะครับน่าจะให้เวลาในการแก้ไขอยู่ในระดับหนึ่งละนะครับ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA ใน 2021 เนี่ยนะครับก็ จริงๆแล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 62 แล้วล่ะนะครับในการที่จะเริ่มศึกษานะครับเพื่อที่จะมีผลบังคับใช้ ผ่านการทำประชาพิจารณ์มาเยอะนะครับเพื่อสื่อความเข้าใจในทุกภาคธุรกิจและก็ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับโดยที่เจตนารมณ์ของพรบฉบับนี้นะครับมันมีจากเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี นะครับเราจะเห็นได้ว่า โทรศัพท์มือถือหรือที่ ถ้าเกี่ยวกับการเรียนรู้อะไรต่างๆก็ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือกลุ่มแท็บเล็ตต่างๆมัน กระจายไปสู่คนในทุกๆภาคส่วนนะครับก็เลยมีโอกาสที่การเข้าถึงเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลก็เข้าได้ง่าย นะครับการล่วงละเมิดเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลเราจะเห็นได้ปัจจุบันในส่วนของ การโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการผิดทางด้าน ข้อมูลด้านคอมพิวเตอร์นะครับปัจจุบันค่อนข้างเยอะนะครับก็ มีการฟ้องร้องกัน เราจะเห็นได้ว่าในกรณีของ การโพสต์ข้อมูลทางด้าน Facebook ทางด้าน LINE อะไรต่างๆที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคล นะครับตอนนี้ที่กระทรวง ทางด้านดิจิทัลดูแลอย่างนึงก็คือกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์นะครับอันนั้นติดคุก5 ปี นะครับปรับก็หลักล้านเหมือนกันแล้วแต่กรณี นะครับปัจจุบันพรบคอมพิวเตอร์จะเป็นตัวหนึ่ง ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะส่วนใหญ่ ความกังวลของคนก็คือเมื่อหลุดมาจาก PDPA และจะไปเข้าพรบคอมพิวเตอร์ นะครับมันจะกลายเป็นโทษซ้ำซ้อนนะครับในเรื่องของการกระทำความผิด ข้อมูลส่วนบุคคลณปัจจุบันมันอยู่ในหลายๆที่นะครับ เทคโนโลยีมันจะพาไป นะครับแล้วก็ประเด็นปัญหาสำคัญของพรบฉบับนี้ก็คือต้องการที่จะหยุด เกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ หรือนำเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลจะทำให้ได้รับความเสียหายหรือบางทีรำคาญ นะครับเนื่องจากว่า ในภาพรวมแล้วมันกระทบกับเศรษฐกิจนะครับ ความเสียหายที่เราเห็นณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำชื่อ นะครับการนำบัตรประชาชนไปทำธุรกรรมต่างๆนะครับทางด้าน ธนาคารทำให้เกิดความเสียหาย ปัจจุบันเราจะเห็นว่าอยู่ในคดีความ ล่าสุดของคุณประสิทธิ์ เจียวกกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เป็นพันล้านนะครับเป็นพันล้าน เงินออกนอกระบบไปนะครับไปเข้ากระเป๋าเขา โดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปก็เป็นพันล้าน ล่าสุดก็ จะเป็นเรื่องการยักยอกทรัพย์เหมือนซื้อขายออนไลน์กันโอนเงินก่อนล่วงหน้าเรื่องของลอตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพันล้านเหมือนกันก็ไม่รู้ทำได้ยังไงนะครับ การฟ้องร้องปัจจุบัน ยังไม่มีใครพูดเรื่องพรบฉบับนี้เลยด้วยซ้ำไป นะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงการกระทำความผิดของคนก็ รู้สึกว่า ในวิธีการมันช้านะครับเพราะฉะนั้น คือในแง่วิธีการผมมองว่า เอาไว้สำหรับป้องกันตัวเองมากกว่าการที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรเรียกร้องสิทธินะครับ เพราะในแง่ของกฎหมายใช้เวลาดำเนินการนะครับเป็นปี2ปี3ปี ดีไม่ดีฟ้องร้องความเสียหายที่เกิดขึ้นนะ เราหมดเนื้อหมดตัวไปแล้วนะครับพอถึงวันนั้นกว่าจะได้คืนก็ ไปไกล่เกลี่ยที่ศาลอีก แทนที่จะจ่ายเป็นเงินชดเชย ตามกรณีฟ้องร้องเป็นล้านก็มาแบ่งจ่ายเดือนละ 2,000 3,000 โอ้ ประเด็นสำคัญ ไม่น่าจะใช่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของ สินไหมทดแทนนะครับไม่น่าใช่เพราะฉะนั้น โดยเจตนารมณ์กฎหมายเนี่ยนะครับ เวลาเราอธิบายพนักงานให้เข้าใจดีๆนะครับ อย่าไปมองถึง result สำหรับการที่จะ ได้ผลประโยชน์จากกฎหมายเลยนะครับ แต่มองถึงการป้องกันตัวเองซะมากกว่านะครับ ไม่ให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ในการรวบรวมหรือการเปิดเผยนะครับประเด็นแรกก็คือป้องกันนั่นแหละนะครับในภาพรวมนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ข้อมูลต่างๆต้องได้รับความยินยอมนะครับ คือ เรื่องราวสำคัญที่ผ่านมาเราจะเห็นณปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นอยู่ทั้งๆที่พรบฉบับนี้ก็ ทำมาแล้วก็จะประกาศใช้นะครับ ใน Facebook เองก็มักจะมีการถ่ายรูปบัตรประชาชนมั่ง นะครับเลขที่อะไรต่างๆที่อ้างอิงกับตัวเองโดยที่เราก็ยังไม่มีใครรู้ตัวเลยด้วยซ้ำไป เรื่องนี้น่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมาก ขนาดพรบฉบับนี้มีอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับ เลื่อนการประกาศใช้ซึ่งที่มาที่ไปคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับไม่เข้าใจจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพรวมของพรบฉบับนี้ก็คือ ต้องได้รับความยินยอมเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยินยอมแล้วเอาไปใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลมีทั้งโทษหนักทั้งผิดทั้งอาญาทางแพ่ง นะครับทั้งจำคุกแล้วก็เสียค่าปรับนะครับเรื่องใหญ่ นะครับเวลาเราชี้แจงในส่วนของพนักงานก็แจ้งเขาด้วยนะครับเรื่องนี้ ต้องได้รับความยินยอมนะครับ ในอันที่สองนะครับ ต้องเป็นความลับนะครับแล้วก็มีการเก็บรักษา อันแรกต้องได้รับความยินยอมนะครับ ในภาพรวมทั่วๆไปนะครับเหตุและผลที่มาก็คือ การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในโลกในยุคดิจิทัลมันไว นะครับในภาพรวมของแนวคิดของ ข้อมูลต่างๆอันดับแรกก็คือต้องได้รับการยินยอม อันที่สองก็คือ ต้องเป็นความลับนะครับ เก็บรวบรวมต้องมีทั้งความปลอดภัยและความมั่นคง นิยามของความมั่นคงและความปลอดภัยเนี่ย มีข้อแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงในเนื้อหารายละเอียดเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ทั้งเรื่องความปลอดภัยและความมั่นคงเนี่ย ก็เพื่อไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยใช้ข้อมูล แล้วก็เข้าถึง นะครับคำว่าใช้ข้อมูลแล้วก็เข้าถึง ในนิยามคำว่าเข้าถึงก็คือ สามารถที่จะไปเห็นไปสัมผัส นะครับไปดูนะครับแล้วก็เข้าถึงอาจจะเข้าถึงได้ นะครับบางกรณีแต่ว่าการใช้ข้อมูลโดยการปริ้นเอาออกมาณปัจจุบันเป็นเรื่องง่ายนะครับ การกู้เอกสารจากธนาคารปัจจุบันไม่ได้ใช้ hard copy และมีลายเซ็นเสมอไปนะครับ เอกสารนั้นอาจจะมีลายเซ็นแค่ถ่ายรูปผ่านโทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันแบงก์ก็ให้กู้เงินละนะครับมันง่ายเกินไป นะครับมันง่ายเกินไปเพราะฉะนั้น ข้อมูลทุกอันถึง นิยามในข้อที่2ของภาพรวมก็คือต้องเป็นความลับนะครับประเด็นที่3นะครับก็คือเจ้าของข้อมูลก็มีสิทธิของเขานะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยจะในสถานประกอบการหรือจะเป็นบุคคลภายนอกอะไรก็ตามสิทธิในเจ้าของข้อมูลมีอำนาจตามกฎหมาย นะครับถ้าเกิดว่าเขามองว่าข้อมูลเขาไม่ปลอดภัย ประเด็นแรกเขาขอยกเลิกได้นะครับ ประเด็นที่2ก็คือ เขาสามารถที่จะ ให้หรือไม่ให้ก็ได้นะครับในข้อมูลเบื้องต้นตั้งแต่ตอนที่ตกลงกันตั้งแต่แรก มันเป็นเรื่องที่ ส่วนหนึ่งก็คือให้ โอกาสนายจ้างในการที่จะร่าง สิทธิในการใช้ข้อมูลของสถานประกอบการ แต่ในมุมมองหนึ่ง ของกฎหมายฉบับนี้ก็คือเจ้าของข้อมูลเขามีสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางกฎหมายด้วยนะครับ ทางกฎหมายด้วยนะครับเขามีสิทธิ์เรียกร้องนะครับ ในการที่จะให้ใช้หรือไม่ให้ใช้นะครับ